โอ้ยพี่น้อง ออกมาแต่เช้าๆเพิ่นน่ะได้ยินข่าวว่าหลอกมาแต่เช้าเนาะ เป็นหยังมาคือบ่เอิ้นกันแน่
ฮะ
มาจังไหนมาคือบ่เอิ้นกันแน่
จังว่า
ป๊าดพี่น้อง มาโดนละเตีย
เออ
เออพุ่นนะยาย
เพีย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 
ใส่ ป๊าด
มาเพีย
จะมาโดนละเตีย
ยังว่า
เออยังว่า <laughs> เราบ่ได้ยินพี่น้อง <laughs> คันบ่ได้เตรียมกันก่อนนี่คือจะเป็นจังซี่ล่ะป๊าด คือได้หลายแท้ยาย มาโดนละเตีย
เอากะบ่โดนปานใดนะ
มาแต่เช้าพุ่นน่ะ
ใส่บาตรแล้วก็มา
เตีย
จ้า
คือบ่เอิ้นกันแน่
แม่นบ่
แม่น
ใส่บาตรแล้วก็ถือเตรียมมาแต่บ้านพุ่นละ
เตีย
ใส่บาตรแล้วก็เลยลงมาทงเนี่ย
เอ้ ย บ่ไปคนละทางเลยวันนี้พี่น้อง ใส่ได้ใส่ แต่ว่าเราได้หลายอีหลีพุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เมื่อคือเป็นสั้นๆ
อัน มันบ่ได้ตัดอโนนาโท <laughs> มันเลยตันสับปัดกุจีหัวคุดหัวขาดเสียมสั้น
มันบ่ได้ <laughs> มันบ่ได้อัตโนนะโถเต
แม่นเสียมมันสั้นเลยสับจะกุจีหัวขาดหัวค้อนหมดเลย
เอา จะคือบ่เอามาจากเป็กก่อน
เออแม่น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 
เออแม่นแม่นแม่น เราบ่ได้เป็กพี่น้องมือเราก็เลยเป็นสีสั้นๆเนาะ นี่แหละคันเราบ่ได้เป็กเราก็จะประมาณนี้ล่ะ
ก็เศร้าว่าจะไปสวนตัวอยู่
ไปสวนไหนก็สวนกันไว้ละเด้
เอาย่ามันสวยมันฮ้อนเนาะ
เออยานมันสวยมันฮ้อน
ย่านบ่พอเจ้าของ
ป๊าด ได้หลายเติบด้วยเนี่ยพุ่นน่ะ ปื๊ดมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
มันก็ตัวใหญ่ๆ
เออ เอาเข้าไป
จังซี่แม่
ใส่ป๊าดตัวใหญ่เท่
อู้
เมื่อยบ่ยาย
ฮะ
จะเมื่อยบ่
ไผ
เมื่อยบ่
เอาถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยเจ้าใดมันสั่นแงกๆอยู่น่ะเว้ย
<laughs> บ่เมื่อยดอกแต่ว่ามันสั่นเตี่ย
ก็จังว่า
เออ
เมื่อวานว่าสิมาแล้วบ่ได้มา
เดี๋ยวสิได้ อัน
บันผาอยู่
ชีวิตทุกมื้อก็หาอยู่หากินจังซี่เตี่ย
มานี่ละ
ฮะ
มาซุมื้อนี่ละ
มาซุมื้อเลย
ยามมื้อเช้าเด้
เออ
แต่ก่อน ชีวิตบ่ได้ลำบากแบบนี้เด้อ โอ้ยบ่คิดว่ามันเป็นแบบนี้ชีวิตเนี่ย
เอา
ตาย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 
แต่
รถลากก็มีขี่
เออ
บ้านก็มีอยู่
เออ
บาดนี่มันเป็นจังได มานั่งก้นกุจีอยู่ทงหน้าไว้นี่แม่ชีวิตอีเจ้ยเนี่ย
ชีวิตอีเจ้ยติ เออ
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังแห่งฝั่งน้ำมูลหากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจทั้งเปลี่ยนเวียนหมุน
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เป็นใดคือเป็นสีเมื่อยๆนั่งดีๆเบิ้ง นั่งดีๆนั่งดีๆสิเริ่มไปฟังเนาะแบบว่า สมัยก่อนเนาะเดี๋ยวอันนี้ขอแทรกนะจ๊ะนะเพราะว่า สมัยก่อนนี่คือตอนข่อยน้อยๆอยู่เพิ่นก็จิ เป็นสาวจังซี่นะเป็นสาวแล้วบัดนี้ภาพในความทรงจำของข่อยแต่ก่อนคือว่า เพิ่นเนี่ยจะนั่งรถมีแต่ก่อนมีรถกระบะจะคัน
สองขั้น
มีรถกระบะสองคัน
เก๋งขั้นกระบะขั้น
มีเก๋งรถเก๋งคันหนึ่งกระบะคันหนึ่ง มีบ้านหรูหราเนาะจ้ะเนาะในอดีต เพิ่นนี่คือเป็นคนรวยที่สุดในหมู่บ้านเลยก็ว่าได้เนาะสมัยก่อนนะสมัยที่อันแม่ใหญ่หน่อยยังน้อยๆอยู่เนาะ ภาพในความทรงจำของแม่ใหญ่หน่อยก็คือว่าเพิ่นเนี่ย ขับรถคันงามๆมาบ้านแต่ละเทศกาลแต่ละอหย่างสินะแต่งตัวหรูหราปานคุณนายเลยได้พี่น้องแต่งตัวแบบว่า แต่งตัวหรูหราปานคุณนายเลยเนาะ เอาไว้ฟังแน่ว่าเป็นยังไงมาจังไดฮะน่ะ
สมือนี่ย่างเอา
เสมอย่างเอาพี่น้อง อันที่แม่ใหญ่หน่อยอันบ่เสริมก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ยินเนาะเฮาเวลาเว้ากันนี่ต้องแบบต้องเพิ่นต้องแนมปากเฮาแล้วก็ ต้องกระซิบข้างหูเพิ่นแน่จังซี่นะ เจ้าของกรุงเทพตอนแรก จะไปเป็นคนใส่เขาเตะ
เพิ่นก็ว่าเป็นเด็กน้อยหน้าตาดีเพิ่นก็ไปน้ำไปใส่ก็เอาไปน้ำ
ไปกรุงเทพตอนแรกไปเป็นคนใส่เขา
แม่น
เออ แล้วเป็น
เพิ่นไปใส่ก็เพิ่นก็เอาไปน้ำ
บัดนี้จังไดถึงไปร่ำไปรวยอยู่กรุงเทพ
พอผู้เบาตำรวจผู้แล้ว
เดี๋ยวเจ้าเป็นคนใส่เขาแล้วก็เลยไปพ้อผู้บ่าวตำรวจ
แม่น
อ๋อเจ้าได้แฟนเป็นตำรวจ
แม่น
เจ้าก็เลยรวยตี
แม่น
แฟนรอบ่
เอาก็ว่าแม่นอาชีพูดแล้ว บ่รอเสียวติ
อาชีโอ้ยพระเอกหนังจีนตีอาชีนะ
เอ้ยตัวใหญ่ดำพื้อพูดแล้ว
ตี พี่น้องแต่ก่อนเพิ่นสิงามงามเนี่ยหน้าตาเพิ่นเนี่ยอุ้ยยังงามเลย สมัยเพิ่นสาวนี่คือสวยมากเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ผิวพรรณเพิ่นนี่อลองชองเนี่ยสมัยแต่ก่อนนี่ อันไม่ใช่หน่อยจำได้ติดตาเลยได้แต่ก่อนเนี่ย
แม่น
เออบัดนี้ไปได้ตำรวจบัดนี้ก็เลยมีฐานะขึ้นมา นี่พอจะได้ตำรวจมันจะรวยติบัดนี้ เจ้าก็เลยมีรถขี่
แม่น แม่น
โอ้ มีรถขี่สองสามคันเลย
แม่น
เป็นคุณนายเลยตัวนี่
เดินตีล่ะ
โอ้เป็นคุณนายเลยป้าด
ทุกมื้อนี่ทุกกระป๋องแล้วอับเจ้า
เดี๋ยวคุณนายนี่ บ่ได้เฮ็ดงานหยังเลยเตี่ย
มันบ่ได้เฮ็ดดอก
อยู่ซื่อๆเลย ป้าดคือสบายแท้
ว่าพอเขาบ้านเขาซ่องมันมาเขาติดนักลุงนักร้องกันเลยไปร้องเองซะเลย เป็นจังไดแท้
อ๋อผัวตำรวจเนี่ย เขาติดนักร้อง เจ้าโมโหหลายเจ้าก็เลยไปร้องเพลงเองเลย
เองเลยแล้ว
ป้าด
ก็เขามักนักร้องเนาะ
โอ้ เจ้าก็เลยไปร้องเพลง
เอ้ย
แล้ว เขาไปเบิ่งเจ้าร้องบ่
ว้ายไปบัดนี้ ตกใจบัดนี้บ่ฮู้ตอนแรกลักไป
อืม
ไปเที่ยวหมองเขาเคยไปเที่ยวแล้วล่ะบัดนี้ก็ลักร้องไปกับหมู่บัดนี้ไปร้องเพลงบัดนี้ เห็นเขาขึ้นร้องเพลงตกใจจากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากเด่นทุ่งลุยลาย ตัวโอ้ยสารพัดจิร้อง
เสียงดีอยู่เด้พี่น้องเสียงดีอยู่เด้เนาะ
ฮะ
เสียงดีอยู่เด้ บัดนี้แฟนไปเห็นจะร้องเพลงเตี่ย
แม่น
แล้วนี่เป็นใดบัดเนี่ย
ห่วยก็ร้องเพลงทั้งเต้นทั้งร้องเพลงบัดนี้เขามันเข้าไปมันเห็นตัวไอ้มันว่า
ตกใจไป
ลงมา ลงมาว่าจังเสีย
แฟนน่ะ
ลงมาเลยลงมาเลย
เออแฟนน่ะบอกลงมาเลยเออ
เออ ว้ายลงเพิ่นก็ไปน้ำมูบักหลาย
เออ
ลงมาเลยลงมาเลยสัน
คือตอนนั้นเครียดกันอยู่แม่นบ่
เออ
เออ
ไปดึงลงจากเวทีไปไฟเปิดปึ๊บเบิด เพราะว่าเป็นผัวเมียกันนี่
เออ อ๋อพ่อนแฟนก็ไปดึงจะลงจากเวที
เตี้ย
วันนี้เขานึกว่าทะเลาะกันไฟก็เลยไฟในนั่นก็เลยเปิดหมดเลย
เปิดตอนแรกไฟตุลัวตุลัว
ได้มาไล่ดีบ่ตอนร้อง
ฮะ
ได้มาไล่ดีบ่
โอ้ยมันก็ มือนั้นที่ได้จังใดเนาะเที่ยวหลังมาลักไปร้องมองไม่บัดเนี่ย
บ่บัดนี้แฟนดึงมา
เออ
บัดนี้เจ้ากลับบ้านกับเพิ่นบ่บัดเนี่ย
กลับเอาเนาะ
กลับ
บ่กลับจังใด
บัดนี้มือไม้ก็ไปหนีไปร้องมันไม่อีก
หนีไปร้องมองไม่อีก
เออ
บัดนี้บ่ไปเที่ยวไสได้บัดนี้ถ้าเฝ้าเฮาย่านมาร้องเพลง เออ
แล้วเขาทิ้ง
เออบ่ไปเที่ยวเลย
เมียใหม่บ่บัดเนี่ย
ฮะ
เขาบ่ไปไสเขาอยู่กับเจ้าตลอดเลยเตี่ย
มันก็อยู่แน่แล้วบัดนี้นายบอกว่าไปประชุมไปอหย่างเขา060อีหยังได้แล้วไปนะ
อืม
บัดนี้เห็นจอบถ้าจอบเบิ่งเขา
อืม
ย่านนี้มาร้องเพลง
อืม
มันก็ม้วนเสร็จแล้วบาดนี้จอบไว้คือกันแล้ว บัดนี้ซื้อเราพาหมูมากินอยู่บ้านออกหลังบ้าน ขาจะเมาเหล้ากับหมู
เตี่ยเจ้าก็จอบลอย
เออ จอบไว้ออกหน้าต่างออกทั้งหลังบ้านพี่แล้ว
โอ้ เตี่ย เตี่ย
หมูก็ไปจอดรถท่า
เออ มันนี่ก็
เพิ่นก็ขาแต่กินเหล้าน้ำหมูเต็มบ่ไปกินคาเฟ่เด้
อืม
เนี่ยย่านว่าน้ำไปร้องเพลง
อืม
บาดนี้พาหมูมากินเหล้าเมาบาดนี้มึงจอบลอยออกหลังบ้าน หมูพาขับรถไปเวินเวินเลยแล้ว
เตี่ย
เออ
เออ แล้วอยู่นำกันได้จักปี
10 กว่าปี
มีลูกนำกันบ่
ไป
แล้วเป็นใดคือจังได้ถิ่มกับแฟนตำรวจ เป็นใดก็ได้ถิ่มกัน
เอาย้อนบ่เข้าบ้านเข้าซ่องนี่แหล้ว
ตีสุดท้ายก็ทิ้งกัน
ก็ไป ก็ด่ากันตัว
เตี๋ย
ไปร้องเพลงไปหาผู้ชายท่านตัวตั้งแต่โตก็ยังไปหาผู้สาวก็ว่าท่านตัวบาดนี่ก็ผิดกันมาตลอด
ก็เลยได้ทีมกันเลย
ขอยาก็บ่ยอมยาเด้อเดี๋ยวนี้
สมือนี่บัดนี้จากทีมกันแล้วบัดนี้เจ้าเพชรอิหยังต่อบัดนี้
อันพ่อของลูกนี่เปิดรองเท้าคัดชูเฮ็ดรองเท้าคัดชูเงินหลายเงินเนี่ย
เงินเดือนหลาย
ตอนนั้นเก็บเงินซื้อ
อ๋อเขาเปิดบริษัทรองเท้าแม่นบ่
เพิ่นเป็นเปิดโรงงานรองเท้าคัดชู
เออ
มานี่เงินก็หลายไปเนี่ยเก็บฝากไว้ฝากไว้ก็ออกรถออกลาไปตัว บัดผัวตำรวจก็นำหาอันนี้แปรตายพวกเรานี่ก็ได้ผัวไม่น้ำทองดีปะเนี่ย
อ๋อเจ้าอะ
นี่ติ
เดี๋ยวผัวตำรวจนำหา ตอนทีมกันนะทีมกันผัวตำรวจนำหา
นำ
จะไปได้ไหมติบัดนี้
ได้ไหมก็พ่อของลูกนี่เด้ก็หนีตัว
อ๋อจะทีมกับตำรวจ
แม่น
ทีมกับตำรวจแล้วไปได้กับพ่อของลูก
แม่น
อ๋อ
เขารวยดิ
เขารวยก็ตำรวจ
เขาเฮ็ดอัน รวยกว่าแล้วเนาะ
อ๋อเขาเปิดบริษัทรองเท้า
เขาเปิดรองเท้าคัดชูเฮ็ดเป็นโรงงานพุ่นน่ะลูกน้องบัก้หลาย
โอ เป็น
เงินหลาย
อ๋อแฟนนี่เปิด
ลูก
พ่อกับแฟนยังไงไปร้องเพลงพ่อเจ๊
จะไปร้องเพลงพ่อกันเนาะ
กับคนที่พ่อของลูกเนี่ยนะ
ฮะ
ที่กับพ่อของลูกเนี่ยนะ
แม่น
อ๋อไปร้องเพลงพ่อกันเขาก็ไปติดมาไล่เตะเขาไป
ร้องเพลง มาไล่ไว้ตั้งแต่พี่ฮอดพุ่น
ติด
เงินเขาหลายนี่
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันเงินหลายก็เลยถิ่มตำรวจเตะ
มันจะเหลือบ่ ยังลำบากอยู่กับตำรวจมันกินแต่เรามันก็ไปเที่ยว
เออ
เนี่ย
เดี๋ยวบัดนี้วอยฟังเนี่ยเขาอันแฟนน่ะแฟนที่เป็นเจ้าของโรงงานนี่ไปเห็นเจ้าร้องเพลง
แม่น
ก็เลยให้มาไล่
แม่น
ได้มาไล่คืนหนึ่งหลายบ่
โอ้เป็นหมื่นพุ่นแล้ว
เป็นหมื่นเลยติ
สมัยนั้นเงิน 10,000
ว้าดพี่น้อง สมัยเมื่อ30 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วแต่ว่ายุคนั้น เศรษฐกิจดีอีหลีเลยพี่น้องเพราะว่ามาลัยนี่จะดีเนาะมาลัยได้เป็นหมื่นอ่ะคืนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นหมื่นเลย ป๊าดก็เลยได้มาลัยหลายก็เลย
มันก็ยามจนตัวมั่งแบบนี้
มันก็เลยยาม
ตอนนั้นยังคาลากาสังบ่ท่านได้เลิกกันแบบถาวรบอก
อืม
กินแต่เรามันไปมึงไปมึงไปคิดในใจบ่ปากบอกว่า
เออ
ไปคือกันหรอกว่า
เออเจ้าก็ไปเลย
เนาะ หน่วย
ก็เลยไปได้ลูกนำกัน
ได้
โอ้ยบัดนี้ก็เลยได้ใช้ชีวิตแบบหรูหราเลยเต
แม่น
ได้ใช้ชีวิตแบบหรูหราเลย
อยู่อันลุงอันได้กับพ่อของลูกให้งาม
อืม
ให้แต่งตัวให้งาม
ตีได้แต่งตัวตลอดเลยตี
เขาบ่ค่อยมีเวลาเที่ยวเท่าไหร่ดอกเพราะว่างานมันหลายงานออกส่งนอกส่งนอกส่งน้ำห่างน้ำโรงแรมส่งอย่างนะ
อืม อืม เออ
รองเท้าคัดชูนะ
เออ
คนงานก็หลาย
อยู่นำกันได้โดนบ่บัดเนี่ยอยู่นำกันได้โดนบ่ อยู่นำกันได้นานบ่
โอ้ยหลายปีอยู่
เตีย
หลายปีจนได้ลูกสองคนพูดแล้ว
อ๋อได้ลูกสองคนก็เลยได้ป้ากันติบัดนี้
ฮะ
เป็นหยังคือจังได้ป้ากัน
ไปยังคือได้ปากันวะติ ก็ลูกตกน้ำตายมันค้าต้องงานตากันเนี่ยย้อนเสียลูกไปนี่ละลูกมัน บ้านนอกเนี่ยมาเล่นน้ำน้ำเขาแล้วว่าตกน้ำ ก็เลยเครียดให้ผัว เอาแต่งานหลายให้ปล่อยให้ลูกตายเจ้าของน้อยใจถึงตัวบาทนี่
อ๋อลูกจะเสียอยู่สระน้ำนี่แม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
สระน้ำนี่เลยอ๋อ
แม่น
คือว่าหมู่เจ้าเฮ็ดแต่งานอยู่กรุงเทพ แล้วเอาลูกมาฝากไว้อยู่บ้านติ
บ่ได้ฝากมาเที่ยว
อ๋อมาเที่ยวบ้าน
ยายกับตาอยากเอาหลานมาเที่ยว
อ๋อ
แบบนี้ ก็เลยก็ห่วงลูกอยู่ดอก บอกว่าให้มาตากันว่าเอาอยากเอาหลานมาอยู่น้ำเราบ่มีหลานแล้วก็เอามาบัดเนี่ย
อืม อืม
มานำหมู่มาเล่นจังไดบ่ฮู้แล้ว จมปอดจมปอดว่าท่านเขาว่าให้ฟังอ่ะพูดโพพูดโพบัดนี้มันก็พักกันนั่งเบิ่ง
อืม อยู่สระนี่เลยแม่นบ่
แม่นสานี่แล้ว
อ๋อ บัดนี้ก็เลยพอ
มันเลิก
บัดนี้พอเสียลูกไปแล้วเจ้า เฮ็ดใจบ่ได้
ฮะ
พอเสียลูกไปแล้วเจ้าก็เลยถิ่มกันเลยติ
โอ้ยเสียคนเลย
เสียคนเลยอ๋อ
เสียผู้เสียคนเลยแล้วคิดน้ำลูกหลาย
พี่น้อง อันที่เจ้ามาเป็นจังซี่ทุกมื้อนี่
บ่
ที่เจ้ามาเป็นทุกมื้อแบบนี้ทุกมื้อนี่ก็ย้อนเจ้าเสียลูกเจ้าแม่นบ่
แม่น
อ๋อพี่น้อง
เป็กกะย้อนคิดน้ำลูกตัว
อ๋อ
เสียคนเลยแล้ว เสียคนเลย
อืม
คิดหลาย
คิดหลาย
คิดบางเที่ยเนาะเวลาได้เป๊กเราจังค่อยหลับเป๊กไปเป๊กมามันก็ยามถึงตัวบาดนี่
อืมข่อยเพิ่งรู้เด้เนี่ย
แม่น
แล้วบัดนี้เจ้าก็ทิ้งกับผัวเจ้าก็มาอยู่บ้านเลยติ ถิ่มกับแฟนแล้วบัดนี้เจ้าก็บ่มีใหม่เจ้าก็กลับมาอยู่บ้านติ
กลับมาอยู่บ้าน
เออ เดี๋ยวให้ถามหน่อยเด้อ ทุกมื้อเนี่ยเมื่อยบ่
โอ้ย
ฮะ
ทำเมื่อยบ่จะได้เทิงแดดเทิงเมื่อยปวดหัว
หากินน้ำทงน้ำทางสิติ บ่คิดจะกลับไปคืนดีกับแฟนติ
จังว่า
บ่คิดจะกลับไปคืนดีกับแฟนติ
ฮะ
บ่คิดสิกลับไปคืนดีกับแฟนติ
บ่หลายปีแล้ว
ติ
ถิ่มแล้วถิ่มเลย
เออทางอยู่กรุงเทพหรูหรากับอยู่บ้านนอกแบบลำบากแบบนี้จะเลือกเอาอันใด
อันแม่นลำบากมันก็สบายใจ
อ๋อลำบากสบายใจ
แม่นหาอยู่หากินเมื่อยก็พัก เงินทองก็ขาดบ่มีเหลือบางมื้อก็บางเที่ยก็มีบางเที่ยก็บ่มี
อืม
โอ้ยเหนื่อยใจ
หาพอได้กินไปมื้อๆแต่
นั่นละหาพอได้กินไปมื้อๆไป
เพิ่งรู้เนาะว่าเพิ่นแบบสาเหตุที่เพิ่น ติดเหล้า ติดเหล้าแบบ ติดเหล้าแบบชนิดถอนตัวบ่ขึ้นเด้พี่น้องทุกมื้อนี้มันติดแฮงอีหลีเด้ เวลาเพิ่นบ่ได้กินนะพี่น้องมื้อเช้าเนี่ยเนาะไปถ่ายเพิ่นที่เพิ่นขุดจุจีอยู่น่ะพี่น้องมือละสั่นจังซี้มือละสั่นจังซี้ติดแฮงบ่คันเพิ่นบ่ได้กินนี่มือเราสิสั่นเนาะเฮาก็พยายามบอกให้เพิ่นเลิกบอกว่ายายเอ้ยเจ้าเลิกแน่พอได้ พอแบบให้มันน้อยกว่านี้แน่จังซี้ติ มื้อแน่นี่คือบ่ฮู้เมื่อบ่ฮู้หยังเลยเนาะแบบกินหลายคักอีหลีจังซี้นะกินหลายคักอีหลีแต่ว่าผู้ใดมีให้กินกินแล้วก็ คล้ายๆกับว่า กินเพื่อให้หลับจังซี้นะ คล้ายๆว่ากินเพื่อให้ตัวเองหลับ แล้วนี่ก็ แบบบ่คิดอีหยังสินะพอตื่นเช้ามามื้อใหม่ปุ๊บเราก็จะไปหาอิหยังจังซี้ล่ะได้อิหยังขายเราก็อ้าว อัน ได้กระปูแล้วก็ไปขายได้กบ2ตัว3ตัวแล้วก็ไปขายพอ อันเราได้เป๊กนั่นล่ะ หลายๆคนก็จิมองว่า หลายๆคนก็จิมองเราแบบว่าประมาณว่าแบบ ขี้เหล้าขี้ยาประมาณนี้เนาะแต่จริงๆแล้ว คนเฮามีความหลังเนาะความหลังฝังใจจังซี่นะ อัน เจ้า เจ้าเข็นสานี่แล้วเจ้าคิดฮอดลูกเจ้าบ่
เอาก็คิดนี่แหล้วเนาะ
แต่
หัวใจหักวับวับพู้นแหล้ว ถึงว่าอยากจะผ่านมาปานใดนะ
เอาบ่อยากผ่านมาเลย
ลอยกระทงก็มาลอยผู้เดียวอยู่สานี่เรานั่งห้องไห้กากกากเราเอื้อนหาลูกอ่ะ
เดี๋ยว
เขาว่าโอ้ยเบิ่งยายหูเป็นบ้าแล้วว่ะบ่เป็นบ้าจังดอกมาลอยกระทงหมู่เขาก็ลอยอยู่พูนมาลอยอยู่นี่แล้ว มันคือฮอดลูกเอื้อนหาลูกตัวไห้ที่บาดนี่ นั่งไห้กากากบ่ไห้ค่อยๆเลยเนี่ยเมื่อคืนมาหมู่เขาว่าเป็นบ้าบ้ากระซ้างกูเถอะ ไห้ที่คือฮอดลูก
ซื้อคือกันเนาะพี่น้องอันได้ฟังแล้วก็ซื้อเนาะเพราะว่า
เสียผู้เสียคนเลยแล้ว
เฮาข่อยก็เป็นผู้นึงที่แบบ หัวอกเดียวกันกับเพิ่นได้หัวเป็นผู้สูญเสียเหมือนกันเนาะแต่ว่าสูญเสียในคนละกรณีเนาะแต่ว่าไม่ใช่หน่อยก็จิบ่ขอบอกหยังหลายเพราะว่า แต่ว่าสักมื้อนึงเนาะให้เฮ็ดใจได้ถึงจิบ่เว้าในเรื่องของเจ้าของนะแต่ว่าอันนี้คือสัมภาษณ์เพิ่นก่อนแต่เรื่องของเจ้าของนี่คือว่า ไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้ ขอเวลาสัก อีกสักหลายปีอยู่นะพี่น้องเนาะขอเวลาทำใจ คนเรากว่าจะพูดในสิ่งที่สูญเสียได้นี่มัน ใช้เวลาอีหลีเด้พี่น้องเนาะคือเฮากับแต่เฮาน่ะคือเพิ่นน่ะหาทางออกด้วยการแบบ กินเพื่อลืมสินะแต่เฮานี่ สิหาทางออกด้วยการแบบ ไปฟังพระฟังหยังสิเนาะ ทางออกไม่คือกันหัวอกเดียวกันแต่ว่าหาทางออกบ่คือกันเนาะ อันชีวิตหรูหราแต่ก่อนน่ะมันมีความสุขบ่
ฮะ
ชีวิตหรูหราขี่รถเก๋งขี่รถกระบะสมัยก่อนน่ะมีความสุขบ่
โอ้ยตะโกนขี่รถ เก๋งรถกระบะได้ขึ้นฮอดเครื่องบอกเครื่องบินสารพัด บ่คิดว่าชีวิตจิตตกอับแบบนี้ เฮ้ยแน่ใจ
บ่ไปบ่ถึกเลยพี่น้องไปบ่เป็นเลยได้ยินคำนี้เนาะ ฮ้องไห้แล้วบัดนี้พี่น้อง สัมภาษณ์แล้วก็น้ำตาก็สิไหล